และส่งท้ายรายการวันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองเบตงจังหวัดยะลานะครับกับตู้ไปรษณีย์เบตงซึ่งเป็นตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยล่าสุดตอนนี้อายุครบรอบหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับมาดูบรรยากาศในแต่ละวันกันหน่อยนะครับเนี่ยครับบรรยากาศแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างชาติแวะเวียนมาถ่ายรูปเช็คอินกับตู้ไปรษณีย์แห่งนี้กันอย่างต่อเนื่องครับลักษณะของตู้ไปรษณีย์จะเป็นรูปทรงกระบอกแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กมีเส้นรอบวงของตู้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรสูงถึงสองร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับอันนี้คือเฉพาะส่วนของตู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่านับจากฐานขึ้นไปเนี่ยความสูงทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเซนติเมตรโอ้โหสามเมตรกว่าเลยครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดก่อนยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะครับก็สำหรับใครที่เดินทางไปเบตงแล้วอยากจะไปเช็คอินที่จุดนี้นี่ครับหาไม่ยากเลยนะครับอยู่บริเวณหัวมุมถนนสุขยางครับบริเวณสี่แยกหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงนั่นเองครับ